นิทานเรื่องการผจญภัยในเมืองคริสตัล จิงโจ้ผู้ส่งสารกระโดดอย่างมีความสุขไปตามถนนในเมืองคริสตัลที่มีแสงสะท้อนระยิบระยับจากตึกคริสตัลที่สูง ใหญ่สร้างบรรยากาศที่สดใสและสนุกสนาน เธอรู้สึกมีพลังและมุ่งมั่นในการทำให้ทุกคนมีความสุข จิงโจ้ผู้ส่งสารได้พบกับราชสีห์ผู้นำที่กำลังให้คำแนะนำแก่เหล่าสัตว์เมืองคริสตัล ทำให้รู้สึกถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือกัน ขณะที่จิงโจ้ผู้ส่งสารเดินต่อไป เธอก็ได้ยินเสียงดนตรีที่ไพเราะมาจากจุดหนึ่ง จึงแวะไปดูว่ามีใครกำลังเล่นดนตรีอยู่ จิงโจ้ผู้ส่งสารพบกับลิงดำซึ่งกำลังเล่นเครื่องดนตรีอยู่ เขากำลังเล่นเสียงเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขและสดชื่น จิงโจ้ผู้ส่งสารและลิงดำร่วมกันเล่นเพลงสนุกสนาน ส่งเสียงหัวเราะให้กับผู้ฟังที่เป็นเหล่าสัตว์ในเมืองคริสตัล ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบจากป่าคริสตัล มันคือเสียงของแพนด้าผู้มีปรัชญาที่กำลังพูดคุยกับสัตว์อื่น มันคือเสียงของแพนด้าผู้มีปรัชญาที่กำลังพูดโค้ หวุยกับสัตว์อื่น จิงโจ้ผู้ส่งสารและเพื่อนจิงโจ้ผู้ส่งสารและเพื่อนได้ยินคำแนะนำดีได้ยินคำแนะนำดีจากแพนด้า จึงเกิดไอเดียที่จะสร้างงานเทศกาลดนตรีในเมืองคริสตัล พวกเขาออกเดินทางไปหากวางเรนเดียร์เพื่อขอความช่วยเหลือในการจัดงานเทศกาล ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและมีกำลังใจ เมื่อถึงที่กวางเรนเดียร์ยิ้มและยินดีให้ความช่วยเหลือ พร้อมเสนอแนวคิดที่น่าสนใจให้กับพวกเขา พวกเขาร่วมมือกันอย่างหนักในการเตรียมงานเทศกาลดนตรีที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงเพลง ทำให้เมืองคริสตัลมีชีวิตชีวา ในวันงานเทศกาลทุกคนมารวมตัวกันเพื่อร่วมสนุก มีการแสดงมากมายเต็มไปด้วยเสียงเพลงและรอยยิ้มจากสัตว์ทุกตัว จิงโจ้ผู้ส่งสารรู้สึกภูมิใจที่ได้สร้างความสนุกสนานให้กับทุกคน พร้อมกับเพื่อนพร้อมกับเพื่อน ที่ช่วยกันทำให้เทศกาลสำเร็จลุล่วงไปได้ จิงโจ้ผู้ส่งสารและเพื่อนจิงโจ้ผู้ส่งสารและเพื่อนได้นั่งลงและพูดคุยถึงความสำเร็จของงานเทศกาล พร้อมกับหัวเราะและแบ่งปันความทรงจำที่ดี วันนั้นจึงเต็มไปด้วยเสียงเพลงและมิตรภาพที่เข้มแข็ง พวกเขาเข้าใจว่าการร่วมมือกันทำให้ทุกคนสามารถสร้างสิ่งที่สวยงามได้ จากวันนั้นเป็นต้นมาเมืองคริสตัลก็เต็มไปด้วยเสียงดนตรีและมิตรภาพที่ยั่งยืน สร้างความสุขให้กับทุกชีวิตในเมือง และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพและความคิดสร้างสรรค์สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ